ได้ มาทำสังฆทานนะครับ แต่ตอนนี้ท่านใดที่ยังไม่ได้ลอยกระทงนะครับ ให้ไปบูชากระทงนะครับ ให้
บูชา กระทงแล้วนะ
เรากล่าวของเราเองก็ได้เดี๋ยวตกโทรศัพท์ตกน้ำนะ
ให้จุด ธูปเทียนแล้วก็จะตั้งนะโมแล้วก็จะได้กล่าวคำลอยกระทงก่อนแล้วก็มาบูชา เครื่องสังฆทานแล้วก็ถวายสังฆทานเป็นลำดับต่อไป
นะคะมาอยู่ใกล้ๆเลยลูกจะได้ดูกระทงให้สวย
จากนั้นก็นิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้นำ อธิษฐาน ลอยกระทงญาติโยมก็ไปลอยแล้วนะ
โยมที่จะ
ร้อยดอกไม้ดอกเดียว
ลอยกระทงจุดธูปเทียนเลยโยม
อายมมีกระทงที่บูชากระทงนะให้จุดธูปเทียนที่กระทงเลยนะเดี๋ยวหลวงพ่อจะนำกล่าวขอขมาพระแม่คงคา
เทียนเลยนะ
นะ
อันนี้ธูปดับ อันนั้นเทียนดับ
อืม
เอาติด เออ
ของเราไปไหนแล้วของเรา
สองดอกนะ
มันเล็กๆนี่น้ำมันแรงมันเออมันจะคว่ำแรงไปหน่อยนะน้ำ
นี่มันน้ำวน นั่นน่ะ น้ำอ่ะ น้ำมันคว่ำ
น้ำมันแรงนะเนี่ย
มันตรงโดนตรงน้ำตรงนี้มันแรงไปเนี่ยคว่ำหมดเลย
เนี่ยดูของเราน่ะของเรา
เอออันนั้นของเรา ของสายันมันไปไหนแล้ว มันโดนไดโว่น้ำล้มคว่ำหมดแล้วคนทำมาไม่แน่นจริงๆ เดี๋ยวรอดูของอาจารย์
อ่าต่อไปก็จะได้นำกล่าวบูชา อ่า ขอให้ทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานให้ตั้งจิตให้จนสงบนะให้สงบ น้อมระลึกนึกถึงพระรัตนตรัยแล้ว
อืม
ต่อไปว่านโมพร้อมกันนะตั้งนโมพร้อมกัน
ใช่ป่าวะ คนทำมันจำไม่ได้เลยของสัญญาณอยู่ไหนวะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ของสายันจำไม่ได้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เทียนดับหมดเลยทุกเจ้าเลยไม่สวยเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
มันแรงแล้วมันไปไวไง อันนี้ของเรา
ปทีปานะ
นี่ของเราแล้ว
มุนีโน ปานะ วะธัญญสะ ปูชา อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ
เอา
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เขาจุดให้กัน
ขอบูชา ซึ่งรอยพระพุทธบาท ที่ตั้งอยู่
นี่ไง
เหนือหาดทราย ในแม่น้ำ ซึ่งนำมานาที ที่โน้น
ของวัดแล้วแต่จะทำบุญ
ลอยแล้วเหรอลูกจ้า เออไม่เป็นไรลอยแล้วสวัสดีเลย
จ้าสวัสดี
ก็ เป็นการเปิดงาน ลอย
นี่ยายยายมาช่วยทำเหรอ
กระทงประจำปีพุทธศักราชสองพันห้า
ยายมาทำตั้งสามวันแล้ว
โอ้
ร้อย ห้าสิบสี่ของวัดภายใน
ทำจนไข้ขึ้น กินยาลดไว้
ที่ก็ตรงกับวันพศจิกายน
กินยาด้วย
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่